ไปหาปลามา ยังไม่ได้แกะเลย
ดิก
อุดมสมบูรณ์มากจ้าแม่น้ำหลังบ้านเรา แม่น้ำที่เราไปเล่นทุกวันน่ะ นี่แหละปลาโอ้ปลาดุกอุ้ยปลาธรรมชาติเลยเพื่อน
เนี่ยกระพือไปเจอตัวหนึ่ง
เอาไหมเอาปลาเนี่ยพืชปลาเนี่ยไปได้เออนะ
เออ
เออ
ๆน้องแก้มไปถ่ายปลาชักเกอร์ไปน้องแก้มไปถ่ายปลาชักเกอร์ ไปถ่ายปลาชักเกอร์กินได้เหรอ
ว้าวปลาชักเกอร์
ปลาชักเกอร์กินได้เหรอ
กินได้มันหมดทุกปลาเลย
ปลาชักเกอร์
ต้องออกเลยล่ะตะโมย
ปลาชักเกอร์ดูปลาชักเกอร์
มันต้องมีหางออกอยู่
อุดมสมบูรณ์มากจ้าแม่น้ำปลาธรรมชาติเลยเพื่อนๆปลาชักเกอร์ปลาชักเกอร์มันกินได้ ตาบอกว่ามันกินได้
กินได้ได้อยู่
โอ้โหปลาธรรมชาติยายป๊อกมาดูดิ
ใช่
ปลาธรรมชาติ
โอ้ปูใหญ่เขาพืช
เนาะ
ปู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 ยักษ์ปู
ปู เนี่ย
ยักษ์
ปูหนีบเอานะ
เฮ้ยปูนี่แหละ ตอนแกะเราจะถ่ายคลิป
ปูใหญ่
ปลาบูไอปู ปูยักษ์ ปูหิน
แกลองจับมันสิเฮ้ยมันนิ่งอ่ะมัน
อุดมสมบูรณ์มากเพื่อนๆ แม่น้ำหลังบ้านเราอ่ะ ที่เราไปเล่นกันทุกวันอะนี่แหละ
ไม่ดิ้นเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวปูจะไม่ดิ้น
ปลาธรรมชาติ100%
ลายสวยมากเลยอันนี้เลข2
ปลา ปลา
นี่คือมันขยับ
ขามันจับได้ค่ะมัน
ใครจะมาจับมองเรือไอ้คนนั้นนี้
จะคีบ
กัด
เฮ้ยแกปูเล็กก็มี
ตาไม่กลัวมันไอ้นั่นเหรอ หนีบตาเหรอ
เออ
มันจะหนีบ
ตาไม่หนีบมันไม่หนีบ
มันจะหนีบ
โอ้
ตาหักขามันน่ะ
หักอกไว้ได้หรอหักอะ
เฮ้ย
ยันปูนี่ปูพัดห้อย
อุ้ยปลาชักเกอร์ แต่ว่าบ้านอีสานบ้านเรานะกินเฉยเลยอะแต่เขาบอกว่าปลามันเนี่ยมันกินได้เปล่าเราไม่รู้
ไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงในตู้
หวานนะท่านย่ำนะ
<laughs> อุดมสมบูรณ์มากเพื่อนๆ โอ้โห
เร็วเลย จะเป็นกะละมังเหรอ
ปลาดุกนา
ปลาขาวนะ
ทอดกินทอดแนวอีไป
ปลาดุกนา
ตั้งตั้ง
นี่นะ
ปูนะ เอาไปจี่แล้วก็ใส่เกลือ
นี่ปูนะ
เอาไก่เอาไปให้ยายป๊อกไป
นี่มันเยอะจัด เอาไปแบ่ง เอา นี่มีบ้านข้างๆ มาแบ่งเอาด้วย แล้วก็แบ่งให้ยายป๊อกด้วย
ปูตัวนั้นหนูเอาแค่ปูเขาข้าวเนาะ
เข่งนะ
ตัวนั้นนะ
ปลาบูจะกิน เราจะกิน
เอาจะกินได้ขวด
บ่กินนะปลาบูนะ
เนี่ยมันเอาตายอยู่ในหม้อเก่า
ตายอี
เอาเอาไปไป
น้องกาย ไป
มันจะไม่กลับ
ปูนี่กินบ่
เอาไหม ยายเรียกอะ เอาไปเอา เอาให้ยายป๊อกอีก ไป
เอาเลย แจ้งปูปืนนะ
ไม่จี่ใส่เกลือ ใส่กระดอง เอาข้าวจ้ำให้น้องกายกินเหรอ ไข่ปูเนาะ
ไม่ สกายไม่ชอบกินไข่
โอ้ ไป
สกายไม่ชอบกินไข่ปู
หอยเนี่ยไปปล่อยห้วยเลยให้ไปปล่อยมัน
เว้ย
เอาไป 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 ไป ไป แค่ปูอะไปแล้ว
ตาบอกไปเอาปู ตาบอกไปเอาปู
เอาไปปล่อยที่ห้วยนะ เออ เอาไว้ เอาไปปล่อย เอาให้มันเนี่ย เออ แล้วก็ไปให้ทั้งหลายปูปลา
กินมือเหือมันไปให้ไกลให้หมด
กินไปฝรั่ง
โห ถ้าเป็นป้าเป้เนาะ เอาไปเผาแล้วก็ใส่เกลือ ไปไหนน้องกายไปไหน น้องกายไปไหน ไหนดูซิ ขอดูหน้าหน่อย ไปไหน ไปไหนครับ
ไปเอาปลาให้ป๊า
ขอสัมภาษณ์หน่อย ไปไหน
ป๊า มีไหม
เจอยายป๊อกไหม ไม่เจอเหรอ ให้ใครไว้
ให้ป้ากุ้งเอา
ให้ป้ากุ้ง เจอป้ากุ้งเหรอ